คนกรุงธนบุรีลูกชัยมงคลครับแม่สิบปีครู หาที่นั่งนะครับหาที่นั่งใครยืนหน้าขอให้นั่งคนหลังจะได้ดู
แล้วก็ด้านหลังเสามังกรนะครับ
นะ
ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวจะมีการจุดพลุนะฮะ
นะ
ผมว่าเข้ามาด้านข้างดีกว่า
กราบขอบพระคุณมาก
นะฮะ นะครับกับคณะแรกในรูปแบบสิงโตบนเสาดอกเหมย
วันนี้มาครับขออภัยด้วย ทางด้านเสาดอกเหมยนะฮะแล้วก็ทางด้านมังกร บนเสามังกรนะครับมอเตอร์ไซค์มาให้เลี้ยวซ้ายไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้คนดูนั่งแน่นไปหมดแล้ว ใครที่ยืนนะครับขอให้นั่งลงจะได้ดู นะฮะเพราะตอนนี้ด้านหน้าคนเยอะน้อมสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ นะครับกับคณะแรกกับทีมงานลูกชัยมงคลครับวันนี้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ราชสีห์พี่น้อง วันนี้ความสวยงามจากตำนานลูกชัยมงคลครับฝากไว้ด้วย คิดไม่คิดลบหลู่ครูอาจารย์ แต่พวกเรา อยากสืบสานตำนานของสิงโต ให้สิงโตไทยนั้นพังอาจทั่วโลก สิ่งดีๆจงบังเกิด วันนี้สิ่งดีๆครับ สัญญาณอันยิ่งใหญ่ครับวันนี้มา รอหัวหน้าเราครับวันนี้ก็บอกสิ่งแปลกๆใหม่ๆครับความยิ่งใหญ่ของตำนานสิงโต ชัยโย มาเลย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 ของเขาไม่มา ใครมีน้ำโขได้มาดาวมีน้ำโขได้มาดาวมีลูกสาวลูกเขยเอาเหรอลูกเขยได้มาดาวคุยห้าโห ขอสวัสดีครับมาแล้ว เมียเคยลำจนแล้วใจอ่อนเมียภาษามาคอยฉันคอยจะหลายงานโอ้คุณจะมาความลำเพียงรักของพี่ไม่ดีเจ้าใจความแทนความรักของแทนใจกันหลายปี แต่ แต่เดี๋ยวนี้เขามีแฟนใหม่ เราจะได้ดีใจไป โอ้โหเวทตาแม่ลำแล้วมันยังไงวะเนี่ย โอ้โหเอาตบมือให้แป๊ะหน่อยแม่จ๋า เขาเคียงคู่สาวสวยที่สุดในฝั่งธน โอ้โห กลัวเมียหายหรือเปล่าวะเนี่ย ให้มาเลยเว้ยมาเลยมาเลยเว้ยมาเลยแต่ของเรา
ของเราไม่มาตะวัน
โอ้โห แต่เขาแต่คอยไอ้ยายมามาถึงศาลาเขาว่าไงลง เอาแต่ถ้าแต่คอยไอ้ยายมามาถึงศาลาเขาว่าไงลงแต่ก็คงหินแต่ท่านแต่มาลา โอ้โห มึงเป็นลิเกมึงน่าจะได้มากกว่ากูนะเนี่ยเฮ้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 ยอ้าว
โอ้สไปเดอร์แมนก็มา
โอ้โห ไอ้มาเลยเว้ยไอ้มาเลยเว้ย แต่ของเราไม่มา ลูกใครมาแล้วจ้าแม่จ๋า อาแปะเลย อาแปะ นี่มันเขียนอะไรอาแปะเอ้ยโอ้โห มันกึกก้องไปหมดเลยอ่ะ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหหลังสวยซะด้วยโอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ย